วันนี้เราจะพามาชมหลังคาสำนักปฏิบัติธรรมที่จังหวัดสุพรรณบุรีเลือกใช้หลังคา เอพีวีซี BESSER ทั้งสีขาวและสีใสขุ่น มุงเป็นหลังคาคลุมพื้นที่สำหรับกิจกรรมของผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ก่อนหน้านี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมได้มุงเป็นหลังคากระเบื้อง ซึ่งเกิดการแตกร้าวและหลังคากระเบื้องก็มีการสะสมความร้อนไว้ในแผ่นและคลายความร้อนได้ช้า ทำให้พื้นที่ใต้หลังคายังคงมีความร้อนอบอ้าวแม้ในเวลากลางคืน ดังนั้นทางศูนย์ปฏิบัติธรรมจึงได้เลือกใช้หลังคาสีขาวของเรา วัสดุเป็น ยู พี วี ซี ที่ไม่สะสมความร้อน สีขาวยังช่วยสะท้อนความร้อนได้ดีที่สุด บวกกับหลังคาของเรามีฉนวนกันร้อนอยู่กลางแผ่น เมื่อเทียบกับหลังคาเมทัลชีทหลังคาของเราเย็นกว่าและหนากว่ามาก และฉนวนตรงกลางของแผ่นยังช่วยลดเสียงที่ตกกระทบ ทำให้ไม่เกิดเสียงรบกวนสมาธิในขณะทำกิจกรรมในศูนย์ปฏิบัติธรรมตอนที่ฝนตก และหลังคาสีใสขุ่นของเราให้แสงผ่านได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความสว่างเพียงพอในตอนกลางวัน ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้จึงเหมาะมากที่จะติดตั้งเป็นหลังคาที่ต้องการความเงียบสงบและเย็นสบายเมื่ออยู่ใต้หลังคา และนี่คือภาพหลังคาของเราที่ได้ทำการติดตั้งไปแล้ว หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้นี้ขอบคุณค่ะ